สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ไพ่ไนท์ถือถ้วยนะครับ อัศวินถือไม้ ไพ่ The Judgment วงล้อแห่งโชคลาภ แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords เป็นไพ่ Death นะครับ เป็นไพ่ Six of Pentacles 2เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่7เหรียญ อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Eight of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ชาวเมถุนนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้อัศวินถือถ้วยเลยนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยใบหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีในเรื่องของความรักนั้นสามารถปรับจูนกันได้มากขึ้น สามารถที่จะมีการติดต่อสื่อสารไปมาหาสู่กันได้ดีมากขึ้น ใครที่โสดมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี อาจจะมีโอกาสมีคนเข้าหาตัวคุณเองนะครับ เพราะตัวคุณเองอาจจะดูดีมีเสน่ห์ มีคนมาเข้าหาตัวคุณ เข้ามารัก เข้ามาจีบ เข้ามาชอบคุณก็เป็นไปได้ โดยเฉพาะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับ เป็นวัยกลางคนด้วย เป็นคนค่อนข้างแบบรักสนุกสนาน เป็นคนที่ค่อนข้างแบบเหมือนมีการดูแลเอาใจใส่ที่ดีกับตัวคุณเองมากขึ้นด้วย หรือไพ่อาจจะสลับกันเป็นตัวคุณก็ได้ที่อาจจะแบบไปหาใครจีบใครชอบใครก็มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของความรักความสุขความหวังที่ดี ต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะตัวคุณเองอาจจะดูดีมีเสน่ห์ทำให้ตัวเราสามารถที่จะลง ลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความสัมพันธ์ และก็สามารถที่จะมี commitment นะครับ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่คู่ครองคนรักกับคุณอาจจะกลับมาคืนดีกันนะครับ อาจจะมีของแทนใจมีโอกาสในเรื่องของสิ่งดีๆ เข้ามากับชีวิตมากขึ้นกับชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับลัคนาเมถุนด้วย ก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดี อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่อนข้างอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณนะครับอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการคิดการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีความเซนซิทีฟในบางคนก็ได้เช่นกันนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามีไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยแปลว่าคุณอาจจะพยายามคิดตัดสินใจหรือกำลังอยากจะมีในเรื่องของ commitment หรืออะไรแบบนี้แต่ดูเหมือนมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการ หรือสิ่งที่คุณนั้นกะเกณฑ์เอาไว้นะครับ เพราะว่า Four of Cups มันเป็นไพ่ของการที่เราอาจจะเลือกเปรียบเทียบนะครับ หรืออาจจะพารานอยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของทัศนคติ mindset ต่างๆ รู้สึกว่ามันดูขัดหูขัดตา มันเป็นอะไรที่เหมือนกับเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูกอะไรแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน คุณอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก อย่าเซนซิทีฟมากจนเกินไป พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อย่าคาดหวังกับสิ่งที่มันดีเกินไป และก็อย่าคาดหวังในสิ่งที่มันเลวร้ายเกินไป เราควรเดินสายกลางเหมือนพระพุทธองค์นะครับ ใครที่อยู่ศาสนาพุทธคุณจะเข้าใจว่าศาสนาพุทธเขาสอนให้คุณนะครับ ควรเดินสายกลาง ถามว่าเดินสายกลางแปลว่ายังไง แปลว่าอะไรที่มากเกินไป คุณต้องรู้จักลดน้อยถอยลงไปบ้าง อะไรที่มันน้อยเกินไป คุณต้องรู้จักเพิ่มมันเข้าไปเพื่อให้มันสมดุล ให้มัน balance แล้วก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ อะไรที่สมดุลมันจะยังคงอยู่ แต่อะไรที่เสียสมดุล สุดท้ายมันก็ต้องจบแล้วก็พังทลายไป เหมือนกับเขาไม่ใช่คู่ของเรา ดังนั้นคุณก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงภาวะอารมณ์ความรู้สึกอย่าคาดหวัง อย่ายึดติดจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นคุณจะมีปัญหาในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการตัดสินใจ เราควรจะต้องพยายามฟื้นฟูตัวเอง มีไพ่ The Judgment เกิดขึ้น Judgment เนี่ยแปลว่าเราควรจะต้องพยายามปล่อยวาง พยายามเหมือนกับฟังเสียงนะครับ ในเรื่องของหัวใจ ในเรื่องของธรรมชาติ ในเรื่องของอะไรที่อยากจะสื่อสารกับเรานะครับ จักรวาลก็ได้ เพื่อที่เราจะได้มีในเรื่องของการแบบมีความหวังที่ดี ไพ่ใบนี้นะครับ Judgment แปลว่าการถูกปลดปล่อย มันแปลว่าความสบายใจ มันแปลว่าการปล่อยวาง คุณควรจะต้องสมดุลตัวเองและปล่อยวางให้ได้ แล้วตัวคุณเองนะครับ จะมีโอกาส มีแนวโน้ม มีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อะไรที่มันเป็น negative คุณควรตัดแล้วก็จบมันไปให้ได้ อย่าไปลื้อฟื้นกับในเรื่องของอดีตขึ้นมา อย่าไปเปรียบเทียบ อย่าไปมีปัญหาอะไรจนเกินไป ไพ่ Death เนี่ยแปลว่าไพ่ตัดนะครับ ถามว่าตัดนี่แปลว่าจะเลิกหรือเปล่า แปลว่าเลิกก็ได้ ถ้าคุณยังพารานอยนะครับ ถ้าคุณยังพารานอยอยู่ก็มีโอกาสเลิก แต่ถ้าคุณพยายามที่จะตัดจบทุกอย่าง เพื่อเราจะได้เริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดี อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าไพ่เดทเนี่ยแปลว่าการตัด แปลว่าการจบสิ้น เพื่อเราจะได้เริ่มต้นกับความหวังใหม่ กับในเรื่องของสิ่งดีๆ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีวงล้อแห่งโชคลาภ แปลว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองจะสมดุล balance ตัวเองได้นะครับ Judgment แล้วปลดปล่อยพลังงานในด้านลบออกไป เพราะเราตัดจบมันไป เราไม่ไปคิด เราไม่ไปซีเรียส เราไม่ไปหึงไปหวง เราไม่ไปอะไร ไม่ไปนอยมากจนเกินไปเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ตัวคุณนะค่อนข้างแบบสามารถตัดแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตกับตัวคุณเองได้ อันนี้คือวงล้อแห่งโชคลาภนะครับ บ่งบอกว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองกับเขาอ่ะยังจะกลับมาคืนดีกันได้ ถ้าคุณมีปัญหาที่อาจจะดูแบบไม่เข้าใจกัน มีการห่างหายกันไป หรืออยู่กันคนละที่เนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาคืนดีกันนะครับ กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกัน กลับมาแบบกระทันหันเลยทีเดียวนะครับ มี Eight of Wands เกิดขึ้นด้วย Eight of Wands เนี่ย ในทางที่อาจจะดีหน่อยก็แปลว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้น ใครที่จบเลิกลากันไป ใครที่ห่างกันไป ใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมานะครับ สานสัมพันธ์ต่อกันอย่างรวดเร็ว แต่มันมีข้อเสียด้วยว่าถ้าเราเร่งแล้วก็รีบจนเกินไป มันก็อาจจะทำให้ตัวเราอะบีบให้ตัวเขาอะ พลิกอีกด้านหนึ่งแทนที่เขาจะกลับมาเขากลับอยากไปแบบนั้นเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าบางทีอ่ะการที่เราตัดสินใจเราทำอะไรอาจจะยากเกินการควบคุมนะครับไพ่แปดไม้ตัวเนี้ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามันเป็นไพ่ที่รุนแรง เพราะว่าอิทธิพลของผู้หญิงคนนี้กำลังใช้เวทมนต์อยู่ แต่เวทมนต์เนี้ยมันเป็นพลังงานในการดึงดูดที่รุนแรงมากนะครับ แล้วมันยากต่อการควบคุม สังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้สามารถปั่นพายุนะครับที่ใหญ่โตมาก แต่มันควบคุมลำบาก มันอาจจะทำให้ พายุนั้นน่ะกลืนกินนะครับ ผู้หญิงคนนี้ไปด้วย มันก็เหมือนกับเราก็จะถูกลุกหลงไปด้วย มันแปลว่าถ้าเรารีบ เราเร่ง เราตัดสินใจ เราแบบพยายามที่จะเนี่ยนะครับ เราพยายามที่จะเรียกร้องอะไรแบบเนี้ย นอย พารานอยนะครับ ต่อต้านนะครับ แบบเนี้ยคือไพ่ไหนถือไม้ อันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู ถ้าเราเนี่ยพยายามเรียกร้องมากจนเกินไป ปั่นมากเกินไปรีบเกินไปนะครับแล้วก็พยายามนอยเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณนะมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับที่ไม่โอเคแล้วทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายแล้วเขาก็อาจจะอยากเดินจากเราไปถ้าเราเร่งรัด commitment ถ้าเราเร่งรัดกับการที่เราอยากจะได้คำตอบใดๆเราพยายามแบบต่อสู้ดิ้นรนมากจนเกินไปพยายามที่จะเร่งรัดเกินไปนะครับสองใบนี้แปลว่าเร่งรัดกับความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้เขารู้สึกกดดันแล้วเขาก็อาจจะอยากเดินจากคุณไปก็ได้ดังนั้นเนี่ย passion เนี่ยมันเยอะมันก็ไม่สามารถควบคุมได้สองใบนี้แปลว่า passion ถ้าเรามี passion เยอะจนเกินไปเราต้องพยายามควบคุมให้ได้ balance มันให้ได้นะครับไพ่สองเหรียญสองเหรียญแปลว่าการทำสมดุลแปลว่าการทำ balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องของการสะกดข่มนะครับกับ passion เพราะว่า passion เนี่ยมันมีนะมันก็ดีนะแต่ถ้าเราควบคุมไม่ได้มันก็จะทำให้ตัวเราอ่ะค่อนข้างที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่ากระวนกระวายนะครับมีความรู้สึกที่แบบเหมือนกับดิ้นไปซะทุกทางอยู่ตรงนี้ไม่ได้ก็จะไปตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไม่ได้ก็จะไปตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะเรียกร้องความสัมพันธ์กับเขามากจนเกินไปทำให้เขารู้สึกอาจจะหงุดหงิดใจนะครับหรือเป็นรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนความรู้สึกกดดันดังนั้นเราควรจะต้องพยายาม balance แล้วก็สมดุลกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองให้มันดีก่อนนะครับแล้วตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีอดทนอดกลั้นนะครับแล้วตัวคุณเองจะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มที่คุณจะได้รับในสิ่งที่ดีจากไพ่ Seven of Pentacles Seven of Pentacles แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีไพ่ Six of Pentacles 6 เหรียญไปสู่ 7 เหรียญ 6 เหรียญกับ 7 เหรียญแปลว่าการได้รับนะครับแปลว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเรามีแล้วเราก็รู้จักแบ่งปันเราก็รู้สึกนะครับในสิ่งที่ดีเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการเราก็ควรที่จะต้องมุ่งมั่นตั้งใจอดทนรอคอยแล้วคุณจะได้รับผลในสิ่งที่คุณต้องการเหมือนผู้หญิงคนนี้ปลูกองุ่นมันแปลว่าปริศนาโดยไงอยากจะบอกว่า คุณเห็นเหรียญไหมครับ เหรียญเต็มเลยเนี่ยเหรียญเนี่ยมันแปลว่าคุณค่ามันแปลว่าความรู้สึกมันแปลว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราพยายามทำอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่ออกดอกออกผลแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงนั้นได้มันแปลว่าถ้าเราดูแลเอาใจใส่นะครับกับคู่ครองคนรักเราพยายามสมดุลพยายาม balance ไม่เอาแต่ใจไม่คาดหวังจนเกินไปพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาให้มากขึ้นอีกหน่อยนะครับแล้วก็ตัดจบไปอะไรที่จบไปก็ให้มันจบไปแล้วเราเริ่มต้นใหม่แล้วตัวคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่กำลังมอบ สิ่งดีๆให้กับผู้ชายคนนี้แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับผู้หญิงคนนี้มันแปลว่าเราอาจจะได้รับในสิ่งที่เขาอาจจะเห็นคุณค่าของเราเหมือนกันเช่นกันนะครับเราก็จะได้รับผลเหล่านั้นที่ตอบกลับมาที่ดีกับตัวคุณเองด้วยสุดท้ายนะครับไพ่ Eight of Swords ก็คือคุณก็จะมีความมั่นคงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และสามารถที่จะเติบโตพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีไพ่หนึ่งดาบเนี่ยนะครับหมายถึงตัวคุณเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสามารถที่จะมีการตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์นั้นมีแนวโน้มไปข้างหน้าที่จะโอกาสของความสำเร็จที่ดีได้สามารถที่จะมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีเพราะเรามีโอกาสที่จะมีชัยชนะนะครับกับในเรื่องของการพิชิตใจเขาได้สามารถที่จะมีแนวโน้มของการตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินที่ถูกต้องนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดใครทำอะไรผิดพลาดไปในอดีตคุณก็แค่ต้องปรับนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กับมันแล้วเราก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาเองอะไรที่เราทำผิดไปเราก็ควรที่จะต้องขอโทษนะครับแล้วก็พยายามปรับรูปแบบแล้วตัวคุณเองจะได้รับความสุขความหวังของการกลับมาของคู่ครองคนรักและมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ